กับฟอร์ดบอก
คู่กรณีรอรอยาย
มันแข็งรถฟอร์ด
ฉันเลยอยากปลอบใจเขา
เอ้ย
ป้ายแดงเลยจ้าของเขา
ยายคู่กรณีรอด้วย
ออกยังไม่ถึงเดือน
เฮ้ยรอกับเป็นอย่างเดียวนี่นะ
เอาฉันอยากปลอบใจเขานั่นเด
จะไปปลอบใจเขาอีหยัง
เอาเพื่อเถ่าเลย
เอาเขาตกใจเดี๋ยวยายเขาเป็นเด็กน้อย
เขามากับพ่อกับแม่
บอกได้ปี
กะสิน้อยก็พวกฉันอยู่ดอก
แต่คนขับน่าจะลูกชายเขานั่นแหละ
คือกันอะไรดิ เอามาเบิ่งเลย
กะสิน้อยก็พวกฉันอยู่ดอกยังย่าเห็นบอกเลือกคือ
ไม่เงินไหนวะ
เอาคือสีดอยแถมมันดอยโพด
พี่เอามาผิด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 
เอา
ฉันต้องมาตั้งตั้ง
เออ
คุณน่ะ
จะไปเฮ็ดหยังครับกุมารทองอยู่บ่บ่ได้เฮ็ดให้ผมให้โดนหรอกย่าเว้ยก็เลยลืมสูตร
นั่น เด็กเห็นผู้ค้าขายได้ตอนของเฮ็ด นั่น
เอาย่ายให้ฉันได้เฮ็ดเนี่ยพี่น้องคะฉันจะทำให้แพรวพราวค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอจำให้ได้บ่
เออ
เออ
พี่น้องคะฉันจะทำให้แพรวพราวค่ะมีอะไรไหมคะ
ว่า เอาขึ้นไปเที่ยวข้าวค่ะเ
แพรวพราวค่ะมีอะไรไหมคะวันนี้แพรวพราวจะมากินน้ำกระเจี๊ยบโชว์นะคะจะบอกเลยเปล่าด้วย
นี่ใครนานไปแล้วใคร
บอกว่า
นี่ประมาณ
นานแล้ว
เปล่าอะไรว่าน้ำตะเกียบ
นี้
เอาเป็นยังมีมันเคยกินตี มันแสบที่สุดในโลกเลยนะของฉันนั่น
ใส่ชุดนี้แล้วกัน
ใช่ก็ก็เอาเสื้อนั้นคลุมขึ้นมา
ล่อซื้อล่อซื้อน้ำตลอด
ผู้ใดมาถือเลขนี่แหละหล่อสื่อสองร้อยบางหันนี้ โอ้นี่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 มันจะจุกขึ้นมาตี อุ้ยแพรพราวใช้อะไรก็ไม่รู้ค่ะเป็นขุยในหัวเลยค่ะ
อืม
จะออเดอร์เธอ
นะ
ว่า
โอ้
คุณใจปู
มันจัดโผวัตี
แม่ได้แป้งมายัง
ว่าในเบิ่งอยู่
ยังมาถือรถส้นมันเมากันมาลืมเอารถมันเลยลืมไปเอาแป้งเลย
ก็เลยลืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะคะ อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยนะคะกับแม่ปอ อ่าอาจจะเห็นแบบหน้าตาอาจจะโรยลานิดนึงนะคะเพราะว่า อ่ามื้อวานนี่ก็เดินทางจากกรุงอ่าเดินทางกลับมาจากงานกับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องก็ถึงบ้าน ถึงบ้านประมาณเจ็ดโมงเช้าพี่น้องเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ อ่ามาอาบน้ำแต่งตัวพี่น้องแล้วก็เดินทางไปทำงานถ่ายพรีเวดดิ้งต่อนะคะก็เลยแบบว่า ก็จะเป็นเพลียๆนิดนึงเพราะว่าพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอแล้วพี่น้องก็เลยขับรถไป อ่า เฮ็ดงานนะคะมื้อนี้นะคะแล้วก็ ทุกคนอาจจะเห็นอ่าแม่ปอโพสต์แล้วนะคะว่า วันนี้ก็เกิดอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุทางรถยนต์พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็ขับรถไปเฮ็ดงานแล้วก็ อ่าก็ได้ชนท้ายนะคะรถรถชนท้ายกันนะคะแล้วก็ รถแม่ปอเนี่ยก็ข้างหน้าก็ยุบยุบหลายพี่น้องเพราะว่ามันไปชนดากเขาเจ้าเพราะว่า อ่ารถกระบะข้างหน้านี่คือเพิ่นก็เบรกกะทันหันแต่ว่าที่เพิ่นเบรกกะทันหันเพราะว่ามันก็มีรถอีกคันหนึ่งต่อข้างหน้าพี่น้องมันเบรกมันเบรกก่อนหน้านั้นล่ะเพิ่นก็เลยเบรกตามนะคะแล้วก็ ในช่วงนั้นมันจะเป็นอ่าช่วงที่จะเข้าไฟแดงพอดีก็รถมันก็ทยอยเข้าไปจั่งซี้นะมันพอเบรกกระชั้นชิดแล้ว มันก็เลยแบบว่าเหยียบเบรกบ่ทันน่ะพี่น้องเหยียบแล้วมันก็ไปฮอดรถเพิ่นแล้วนี่นะก็เลยก็เลยชนน่ะพี่น้องแล้วก็แต่ว่าก็บ่ได้บ่ได้ขับเร็วพี่น้องเพราะมันจะเข้าช่วงไฟแดงพอแรงแล้วนะคะจะถึงไฟแดงแล้วพี่น้องมันก็เลยแบบจักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะถ้าถ้าหักออกซ้ายมันก็มีรถสิบล้อนะพี่น้องก็เลยแบบว่าก็เลยเหยียบเอ่อถ้ามันหวิดก็คือเหยียบให้มันหยุดมันก็ให้แล้วแต่มันบ่มันมันมันบ่หยุดแบบว่าหยุดหม้องที่ว่าบ่ไปถูกรถเพิ่นนั่นนะพอหยุดแล้วมันก็ไปเข้าเข้าใต้ก็บ่ได้เข้าใต้ดอกก็คือรถเรามันต่ำกว่ารถกระบะเนาะข้างหน้ามันก็เลยไปชนกับอั่นสเกิร์ตข้างหลังที่ว่าเป็นหม้องเหยียบขึ้นรถกระบะนั่นน่ะพี่น้องแล้วก็ซึ่งรถกระบะมันมันก็จะมันจะแข็งแข็งกว่ารถเก๋งเรานะพี่น้องมันก็เลยแบบรถมันเราก็เลยยุบจั่งซี้นะก็เลยแบบบ่ทันได้ฮอดหม้องเฮ็ดงานพี่น้องก็เลยเกิดอุบัติเหตุก่อนนะฮะแล้วก็แต่ว่าคู่กรณีเพิ่นก็ลงมาดูแลนะฮะลงมาดูแลแล้วก็รับผิดชอบนะฮะแล้วก็เอิ้นประกันกันมาเรียบร้อยนะคะเอิ้นประกันมาเคลียร์เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็รับผิดชอบนะฮะแล้วก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วมื้อนี้แต่ว่ารถก็เอาไปอยู่ในศูนย์พี่น้องเอาเอาไปอยู่ในศูนย์แล้วก็เคลมสิบสี่มื้อพี่น้องจั่งสิได้รถออกมาก็เลยให้น้องอยู่หม้องไปงานพี่น้องมารับนะคะมารับไปเฮ็ดงานแล้วก็เฮ็ดงานเบิดมื้อนะคะก็เห็นแต่โพสต์นั่นล่ะแต่ก็บ่ทันไปตอบผู้ใดเพราะว่ายากแรงพี่น้องเพิ่งกลับมาฮอดบ้านคือกันนะคะแล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็เลยแบบว่าอ่ามามาวิเคราะห์มานึกนึกถึงแบบว่าก่อนหน้านี้ที่แม่ปอไปเฮ็ดงานก็คือกำลังล้างตู้เย็นอยู่แล้วก็แบบมันก็บ่น่าจะเกิดก็คือแบบว่าที่ทุกคนได้เห็นคลิปก็คืออั่นมันมื่นมันมื่นน้ำน่ะพี่น้องแล้วก็ก้นก้นกบตัวนี้มันก็กระทบกับอั่นพื้นกระเบื้องหั้นนะบ้านบ้านเราก็สิว่าก้นขี้ถั่งจั่งซี้นะแล้วก็แบบล้มก็เลยแบบอื้อมาคิดย้อนหลังว่ามันคือเกิดเกิดเหตุแบบระยะใกล้กันแท้จั่งซี้นะหรืออีกอย่างเดือนหน้าเนาะเดือนสิงหามันสิเป็นเดือนเกิดบ่หรือจั่งใดก็เลยแบบกลับมาบ้านมีเวลาพักก็เลยได้คิดย้อนหลังว่าหรือมันสิอิหยังบ่จั่งซี้นะก็เลยก็เลยมีความรู้สึกที่ที่กังวลจักหน่อยเพราะว่ามัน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 ห่างกันบ่กี่มื้อนะพี่น้องการเกิดอุบัติเหตุจะน้อยจะหลายแต่ว่ามันก็เกิดแต่ว่าก็ยังดีที่เราเราบ่เป็นอิหยังหลายนะพี่น้องแต่ว่าตอนแรกว่าอาการอาการข้างหลังกระดูกนี่สิบ่เป็นหยังแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มเริ่มปวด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 จักหน่อยเป็นแบบปวดปวดหลังจั่งซี้นะก็เลยก็ว่าสิไปหาหมออยู่แต่มื้อนี้ต้องไปเฮ็ดงานก่อนก็เลยต้องเลยไปเฮ็ดงานก่อนนะคะมื้ออื่นก็อาจจะแวบไปหาหมอจักคราวเพราะว่ามันปวดเริ่มปวดแล้วนะคะก็เลยแบบอื ก็รู้สึกรู้แบบ ช่วงนี้ก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไปวัดบ่ได้ไปหยังเลยบ่ได้ทำบุญเลยก็เลย ก็เลยคิดย้อนหลังว่ามันเป็นญ้อนหยังน้อจั่งซี้นะก็เลยมาฮอดบ้านแล้วก็เลยมาใช้ความคิด แล้วก็แบบ คิดย้อนเบิ่งครับพี่น้องก็อุบัติเหตุมันก็เกิดได้ทุกเมื่อเนาะเกิดได้ทุกเมื่อพี่น้อง แล้วก็เราก็ไม่คาดคิดเราระวังแต่เขาไม่ระวังจั่งซี้ก็เกิดได้ทุกเมื่อล่ะทุกคนก็ต้องมีสตินะคะ ก็เลยเกิดอุบัติเหตุมื้อนี้ก็ ต่อไปก็ต้องมีสติในการใช้ชีวิตพี่น้องแล้วก็ มีสติสัมปชัญญะบ่เขาเอิ้นให้ครบนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ก็คิดว่า อ่าว่าจะตื่นว่าจะตื่นไปวัดนะฮะไปไปวัดไปทำบุญ จักหน่อยนะครับเพราะว่าก็ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อไว้แหน่จักหน่อยถ้ามันเกิดอิหยังขึ้นอีกจั่งซี้นะเพื่อแบบความสบายใจเรามากกว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมื้ออื่นก็เลยว่าจะไปทำบุญพี่น้องมื้ออื่นว่าจะไปทำบุญ นะคะแล้วก็ พรุ่งนี้ทำบุญเสร็จก็มีงานต่อนะมีงานต่อก็สิพยายามบริหาร เวลาให้ให้ให้ได้ดีที่สุดเพราะว่ามันมีภารกิจหลายอย่างเพราะว่าต้องเตรียมโชว์อ่าในโชว์ไลฟ์สดรอบต่อไปนำนะคะและนาริตะไลฟ์รอบต่อไปด้วยนะคะ ก็ บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็มาเว้า ประสบการณ์ การเกิดอุบัติเหตุให้ฟังพี่น้อง ก็เลย มาอัดคลิปในมื้อนี้เพราะว่าเพิ่งมาฮอดบ้านก็เฮ็ดงานเลยก็เลยบ่ทันมีเวลาลงคลิปแล้วก็ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานเบิดมื้อนะคะก็เลยบ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปเลยนะคะแล้วก็ ยังไงก็ อ่า ขอบคุณทุกอ่ากำลังใจนะคะที่ไปเม้นนะคะที่ไปเม้นว่าให้ อ่าเห็นถึงความห่วงใยของแฟนคลับว่าแม่ปอเกิดอุบัติเหตุแล้วก็แบบไปเม้นให้กำลังใจไป แสดงความเป็นห่วงเป็นใยจั่งซี้นะพี่น้องก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ซาบซึ้งแล้วก็ได้อ่านได้อ่านทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อได้อ่านทุกคอมเมนต์แต่ว่าก็ บ่ได้อั่นบ่ทันได้ตอบเพราะว่าบ่ทันมีเวลาไปตอบเพราะว่าเฮ็ดงานเบิดมื้อแล้วก็เฮ็ดงานแล้วก็ง่วงง่วงก็เลยนอนจักคราวแล้วก็ แล้วงานแล้วก็รีบกลับมาบ้านเลยแต่ว่าได้อ่านทุกคอมเมนต์พี่น้องได้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยแต่ว่าเดี๋ยวมีเวลาว่างพักผ่อนเพียงพอแล้วก็จะไปดูย้อนหลังแล้วจะไปตอบนะคะก็ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ ความเป็นห่วงของ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตอีกก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาอัปเดตอ่าอุบัติเหตุนะคะส่วนรถก็อยู่ในศูนย์เรียบร้อยนะคะส่วนแม่ปอก็ปลอดภัยดีแต่ว่าก็มีอาการปวดหลังนิดหน่อยจากอ่า เหตุการณ์ที่อยู่บ้านพักที่ไปทำงานนะคะก็คือล้มแล้วก็ปวดกระดูกนิดหน่อยแค่นี้แหละพี่น้องแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะตื่นเช้าไปทำบุญแล้วก็จะแวะไปหาหมอจะข้าวจะสิบออกไปเหตุงานนะพี่น้องเนาะนะคะวันนี้ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แม่ปอด้วยนะคะช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ค่ะบ๊ายบาย